บันทึกของเชอร์ล็อก โฮล์มส์เล่มที่ หก ตอนที่ สาม เล่ห์ลับสลับร่าง เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของหมอวัตสัน ที่หลังจากเข้าพิธีแต่งงาน เขาเองแทบไม่มีเวลาไปหาเชอร์ล็อก โฮล์มส์เลย หมอวัตสันเปิดคลินิกอยู่ที่แพดดิงตัน ซึ่งเขาได้ซื้อต่อกิจการจากหมอคนหนึ่งที่เริ่มแก่ชราและควบคุมสติตัวเองไม่อยู่ คงไม่มีผู้ป่วยคนไหนอยากจะมารักษากับหมอที่ป่วยซะเอง หมอวัตสันเลยเข้าซื้อกิจการและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกค้าเหล่านั้นจะเปลี่ยนใจกลับมาเข้าคลินิกที่นี่อีกครั้ง ในเช้าวันหนึ่ง โฮล์มส์เดินทางมาหาหมอวัตสัน เพื่อขอให้เขาร่วมออกเดินทางไปไขเรื่องราวปริศนาเรื่องหนึ่งที่เบอร์มิงแฮม โฮล์มส์บอกว่าตอนนี้ลูกค้าของเขารออยู่ในรถม้าแล้ว หากหมอวัตสันสนใจจะออกเดินทางไปด้วย ก็ต้องรีบไปตอนนี้เลย ซึ่งแน่นอนว่าหมอวัตสันไม่ปฏิเสธ บนรถม้ามีลูกค้าคนหนึ่งของโฮล์มส์นั่งรออยู่ เขามีชื่อว่าไพครอฟต์ หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ออกเดินทางไปยังสถานีรถไฟ เพื่อเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุที่อยู่ในเบอร์มิงแฮม ระหว่างทางนั่งรถไฟ โฮล์มส์ขอให้ไพครอฟต์ช่วยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง เขาเริ่มต้นเล่าว่าตัวเขาเองทำงานเป็นโบรกเกอร์ หรือนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ เขาทำงานที่นั่นมาห้าปีแล้ว จนอยู่มาวันหนึ่ง บริษัทก็ล้มละลาย เขาหางานใหม่อยู่นาน ส่งจดหมายสมัครงานไปหลายที่ จนในที่สุดก็ได้จดหมายตอบรับเข้าทำงานที่ห้างมอลสันแอนด์วิลเลียม ซึ่งเขาจะต้องเริ่มงานในสัปดาห์ที่จะมาถึง แต่ในวันเดียวกันนั้นเอง มีชายคนหนึ่งมาหาเขา ชายคนนี้ชื่อว่าอาร์เธอร์พินเนอร์ ไพครอฟต์สังเกตได้ว่าอาร์เธอร์มีฟันสีทองที่ทำแบบหยาบๆ อาร์เธอร์แนะนำตัวเองว่าเขาเป็นนายหน้าด้านการเงิน และได้ยินเรื่องราวของไพครอฟต์มาว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก เลยอยากจะชวนมาทำงานในบริษัทของพี่ชาย พี่ชายของเขาชื่อว่าแฮร์รี่พินเนอร์ เป็นเจ้าของบริษัทจำหน่ายถ้วยชาม อาร์เธอร์เสนอเงินเดือนให้เยอะมากจนไพครอฟต์เปลี่ยนใจไปทำงานกับบริษัทของสองพี่น้องนี้แทน อาร์เธอร์ให้เงินเดือนล่วงหน้าพร้อมกับจดหมายฉบับหนึ่ง และอาร์เธอร์ก็สั่งให้ไพครอฟต์เอาจดหมายฉบับนี้ไปให้พี่ชายของเขา ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ออฟฟิศชั่วคราวบนถนนคอร์ปอเรชั่น และอาร์เธอร์ก็สั่งให้ไพครอฟต์เขียนจดหมายด้วยลายมือ เพื่อตอบรับเข้าทำงานที่บริษัทจำหน่ายถ้วยชามแห่งนี้ ไพครอฟต์ก็เขียนจดหมายตามคำสั่งและมอบจดหมายฉบับนั้นให้กับอาร์เธอร์ไป พอถึงวันนัดหมาย ไพครอฟต์ได้ออกเดินทางไปที่บริษัทถ้วยชาม และได้เจอกับแฮร์รี่ พี่ชายของอาเธอร์ พวกเขาทั้งสองคนมีหน้าตาเหมือนกันมาก แต่บริษัทนี้ค่อนข้างแปลกซะหน่อย เพราะว่าไม่มีสินค้าอะไรเลย มันเป็นออฟฟิศเก่าๆ ว่างเปล่า มีเพียงโต๊ะและเก้าอี้ทำงาน แฮร์รี่บอกว่าเขาใช้สถานที่แห่งนี้เป็นออฟฟิศชั่วคราวเท่านั้น หน้าที่แรกของไพครอฟคือต้องจดรายชื่อผู้ค้าถ้วยชามในฝรั่งเศสจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แห่ง ไพครอฟสามารถเอางานกลับไปทำที่บ้านได้ แต่ถ้าคัดรายชื่อเสร็จแล้วให้กลับมาที่ออฟฟิศนี้ ไพครอฟใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์กว่าจะคัดชื่อทั้งหมดเสร็จสิ้น พอเขากลับไปหานายจ้างอีกครั้ง เขาก็สังเกตเห็นว่านายแฮร์รี่คนนี้มีฟันทองหยาบๆ เหมือนกับอาเธอร์น้องชายไม่มีผิด จนไพครอฟเริ่มตังหงิดตังหงิดใจแล้วว่าสองพี่น้องนี้จริงๆแล้วอาจจะเป็นคนคนเดียวกัน แต่ว่าเขาจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรกัน ไพครอฟเริ่มไม่สบายใจ ก็เลยมาหาเชอร์ล็อกโฮล์มส์ให้ช่วยไขปริศนาเรื่องนี้หน่อย โฮล์มส์ หมอวัตสันและไพครอฟเดินทางไปยังออฟฟิศที่ว่านั้น ระหว่างที่พวกเขารออยู่ก็สังเกตเห็นแฮร์รี่ที่กำลังเดินมาที่ออฟฟิศเช่นกัน และเขาก็แวะซื้อหนังสือพิมพ์มาฉบับหนึ่ง หลังจากแฮร์รี่เดินเข้าไปในออฟฟิศได้สักพัก ไพครอฟก็พาโฮล์มส์และหมอวัตสันเดินตามเข้าไป ไพครอฟแนะนำให้แฮร์รี่รู้จักเพื่อนๆของเขาทั้งสองคน โดยบอกว่าสองคนนี้กำลังหางานอยู่ และหวังว่าแฮร์รี่อาจจะมีตำแหน่งว่างให้สองคนนี้ด้วย โฮล์มส์แนะนำตัวเองว่าเขาเป็นนักบัญชี ส่วนหมอวัตสันก็แนะนำตัวเองว่าเขาเป็นเสมียน ทั้งสามคนสังเกตได้ว่าแฮร์รี่มีอาการว้าวุ่นใจผิดปกติ เขาบอกแค่ว่าจะรับทั้งสองคนไว้พิจารณา แต่ว่าตอนนี้เขาขอตัวก่อนสักครู่หนึ่ง และแฮร์รี่ก็เดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งและล็อกประตูทันที โฮมสงสัยว่าแฮร์รี่คิดจะหนีหรือเปล่า แต่ไพครอฟก็ยืนยันว่าห้องนั้นไม่มีทางออก เดี๋ยวอีกสักพักแฮร์รี่ก็คงจะออกมา พวกเขาเริ่มสงสัยว่าแฮร์รี่อาจจะรู้ว่าโฮมส์เป็นนักสืบ เพราะสีหน้าของแฮร์รี่ดูซีดมาก จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงดังกึกๆอยู่ในห้อง ทั้งสามคนเลยช่วยกันพังประตูเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ภาพที่พวกเขาเห็นก็คือแฮร์รี่ใช้เข็มขัดผูกคอตัวเอง ห้อยโตงเตงอยู่กลางอากาศ เสียงที่ดังกึกๆ ก็คือเสียงเท้าของเขาที่เตะไปโดนประตู ทั้งสามคนช่วยกันยกร่างของแฮร์รี่ที่หายใจพะงาบพะงาบออกมา หมอวัตสันก็ช่วยปฐมพยาบาลจนเขากลับมาหายใจได้อีกครั้ง พวกเขางงมากว่าเกิดอะไรขึ้น โฮมส์สันนิษฐานว่าจะต้องมีใครอีกคนหนึ่งที่เข้าไปทำงานที่ห้างมอลสันแอนด์วิลเลียมในนามของไพครอฟต์ ส่วนนายแฮร์รี่ก็มีหน้าที่คอยจับตาดูไพครอฟต์อยู่ที่นี่ โฮมส์โยงไปถึงตอนที่อาเธอร์ขอให้ไพครอฟต์ช่วยเขียนจดหมายตอบรับเข้าทำงาน นั่นอาจจะเป็นวิธีการเอาลายมือของไพครอฟต์ไปลอกเลียนแบบนั่นเอง ในตอนนั้นแฮร์รี่ก็เริ่มได้สติและชี้ไปที่หนังสือพิมพ์ ในนั้นมีข่าวเขียนไว้ว่ามีการก่อเหตุอาชญากรรมที่ห้างมอลสันแอนด์วิลเลียม มียามถูกสังหารจนเสียชีวิตและผู้ร้ายถูกจับกุมได้ อาชญากรคนนี้มีชื่อว่าเบดดิงตัน นักปลอมลายมือที่เพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุกพร้อมกับน้องชาย เบดดิงตันแอบเข้ามาทำงานที่ห้างมอลสันแอนด์วิลเลียม โดยการปลอมลายมือของนายไพครอฟต์และได้แอบเข้าไปขโมยของในตู้นิรภัย ปกติแล้วตำแหน่งงานนี้ที่ห้างมอลสันแอนด์วิลเลียมจะเลิกงานตอนเที่ยงวันเสาร์ แต่ในวันเกิดเหตุมีตำรวจเห็นเบดดิงตันถือกระเป๋าออกมาจากห้างเวลาบ่ายโมงยี่สิบนาที ด้วยความสงสัยเลยสะกดรอยตามเบดดิงตันไปและเกิดการต่อสู้กัน และสุดท้ายเบดดิงตันก็ถูกจับกุมตัว ในกระเป๋ามีทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งแสน ปอนด์ พอตำรวจเข้าไปตรวจดูสถานที่เกิดเหตุก็พบว่ามีศพของยามถูกขังอยู่ในตู้นิรภัยด้วย ส่วนน้องชายของเบดดิงตันที่ออกมาจากคุกพร้อมกับพี่ชาย ไม่ปรากฏตัวว่ามีส่วนร่วมกับคดีนี้ ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวเขาอยู่แต่ยังไม่พบ โฮมส์เลยสรุปคดีนี้ว่า สาเหตุที่น้องชายต้องปลอมตัวเป็นทั้งอาเธอร์และแฮร์รี่ นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาวางแผนก่ออาชญากรรมนี้กันเพียงสองคน เบดดิงตันพี่ชายมีหน้าที่รอสลับตัวอยู่ที่ห้างมอลสันแอนด์วิลเลียม ส่วนน้องชายคนนี้ก็เลยต้องรับบทบาทเป็นทั้งเจ้าของบริษัทถ้วยชาม และนายหน้าการเงินที่มาชวนไพครอฟต์ไปทำงานด้วยกันนั่นเอง หลังจากนั้นโฮมส์ก็สั่งให้ไพครอฟต์โทรแจ้งตำรวจเพื่อจับกุมตัวนายแฮร์รี่คนนี้ไปดำเนินคดีต่อไป